พี่น้องเด้อ มาซ้ำเติมอาหารเด้อ มาซ้ำช่วยกันซ้ำเด้อ ของเหลือเมื่อคืนนี่ได้นี่ ยังบ่หมดได้นี่ ได้ละ ได้ละ มาเด้อ มาเด้อ เพชร มาสั่งกินนี่มาเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ เลิกการแล้วมาเด้อ นึ่งข้าว อันนี้จะคั่วผักกูดอันนี้นะ ได้ผักกูดนี่แน่เหรอ บน มาเด้อ มาช่วยกันกินนะ มันบ่หมดนะพี่น้อง บ่ได้บอกเป็นคนได้ บอกทางเฟซบุ๊ก ยูทูบนี่แล้วก็แล้วเด้อ ถ้าบอกเป็นคนก็เกรงใจ เดี๋ยวจะว่าไง เขาก็จะรำคาญล่ะ เขาว่าเขายาก็บอกเขามาเนี่ย แน่ๆ ปิ้งหม้อนี่นะ อันนี้ส้มตำมะแตงนี่นะ อันนี้แซลมอน ของปิ้งไม่ขึ้น มีให้กิน กินอย่างอื่นก่อนนะ มันมีปลานั่นนี่ อันปลาอันหยังก็ปลาแบดอันนี้ เขาหุ้มกินปลาแบดอันนี้ เอา อยู่ต่างรัฐอยากกินปลาแซลมอน แต่ว่าอยู่อลาสก้าก็อยากกินปลาแบด คนเฮามันเป็นที่ใด นี่ อันนี้จนแล่บัดอันนั้น พอเช็ดไข่อัน ผักก็ยังสดเหมือนเก่านี่บอก นี่นะ นี่นะ นี่เด้อ มีพี่น้องจากเท็กซัสมาแอ่วอีกนำนี่ เคยอยู่สายงานนำกันนี่ จะไปเป็นทหารนั่นแหละนี่ บอกอยู่แล้วนำกันนี่ หลายปีแล้วเนาะ แม่น 30 กว่าปีเนาะ 30 กว่าปีเนาะ
40 ปี
40 ปีบอกหย่ากันเนาะ
โอ้
อยู่เป็นทหารป่า ทหารอันนั้นใต้ดินอยู่ห้วยขามเด้
อายุลูกสาว
นับตอนเขายิงมายิงกันน้ำอยู่บ่เรื่องนี้เนาะ ตอนนั้นอยู่แน่เนาะ โอ้ แล่น โอ้ ชื่อแล่น โอ้ จุนใจบ่ได้อยู่หั่นว่าซั่นเนาะ
บ่ได้อยู่หั่น
โอ้ ไอ้คอมมิวนิสต์มายิงไอ้บาด คอมมิวนิสต์ตั้ง 700-800 สุค่อย 10 ปลายคนยันกันยัน สู้อยู่หั่น สู้อยู่กับพวกเนี้ย
ตู้มือโกนตู้มือ
ลงกองอยู่น้ำขี้ไหนบาด น้ำอันสุค่อยสองผัวเมียน่ะ ลงน้ำหลุมขี้ เขาขี้ เราบ่มีบ่อนหลุม ลงขี้อันปูง่าหั่น
ลงละ ตู้แม่อยู่หั่น แม่แล่นนำผู้เดียว
บางคนบ่ใส่เสื้อผ้า ขาวจวดจวดเข้าป่าหมดแล้ว เมียพี่ผิวอยู่อันออสเตรเลียเนาะ เมียผิวอะเนาะ
ตู้มือโกนกันแล้วหาขึ้นมาฮอดตางรถนะ
ได้ยินเสียงเงืองเงืองบ่
เสียงตุ้มตามตาม
กำลังจะมืดไอ้ว่า กำลังจะมืด มืดอันหัวสลับซ้ำแซมเลย มันมาปิดล้อมเด้ เขาว่ามาประมาณสองสามกว่าพัน ของงามก็ประมาณ 300-400 คอมมิวนิสต์น่ะเนาะ ประมาณนั้นแหละ
6 โมงเนี่ย
ซัดกันจะป้าด แล่นไปหาแม่เด็กน้อย แม่เด็กน้อยหมู่อะไร นึกว่าเพิ่นตายแล้ว นึกว่าเพิ่นแม่เด็กน้อยตาย ดึงขึ้น เอารถยนต์ลงน้ำ ก็ <laughs> น้ำมันยังเขาฮ้องน้ำเกลือ น้ำหยัง ปลาที่แม่เด็กน้อยแล่นไปน่ะ หลังจากอันไฟไหม้อันเล้าข้าวปูง่าน่ะ ลาวแล่นไปไหนวะ เป็นป่าคาที่มันเป็นหนามแหลมๆ หั่นน่ะ ลาวบ่ได้ใส่เกิบ ลาวแล่นไปเฉย บ่เป็นหยังเฉย
ຢ້ານເດ້ເນາະ.
ເອີ
ຄົນໜີຕາຍ ບໍ່ສູ້ເປັນຫຍັງ.
ທຸກຂະໜາດໃດຊີວິດຊຸມຂ້ອຍ ຕອນອັນເອົາກັບແມ່ເດັກນ້ອຍ.
ອັນເຮົາໄປເຫັນແບບເຫັນ
ເຫັນແລ້ວຢ້ານ ຢຽບ ຢຽບກໍຍ່ອງໆ
ຍ່າງ
ເອີ
ຍ່ອງໆ
ແລ່ນດ້ວຍກັນ ແລ່ນນຳກັນ ແລ່ນກັບນຳແມ່ເດັກນ້ອຍ. ພໍດີອັນໄອ້ວາດກໍແລ່ນນຳກັນນະ ອັນພໍດີອອກຈາກຂຸມອັນນ້ຳເປື້ອນ ນ້ຳເປື້ອນຫັ້ນນະ ລາວແລ່ນນຳກັນ ລາວບາດນີ້ແມ່ເດັກນ້ອຍລອດຮົ້ວໄດ້ ອັນນີ້ລອດໄວ້ຄາປືນ ຄາປືນເລີຍແລ່ນກັບທາງເກົ່າ. ເອີ ແມ່ເດັກນ້ອຍເຂົ້າປ່າພຸ້ນລະ. <laughs> ໂອ້ ອັນເຈົ້າຢູ່ອັນກໍໄດ້ແລ່ນໄດ້.
ໂອ້ ຈັກຕາຍຍັງ.
ເອີ ເລະໝົດນະ ແຖວນັ້ນນະ ລູກປືນຕົກໃນວັດ ບ່ອນຂ້ອຍຢູ່ນະ ເລະຕຸ້ມເປ້ໝົດເລີຍນະ. ເອົ້າ ອັນນີ້ກໍ M79 ແມ່ນເຮົາມີອັນ 62 ເຂົາຫັ້ນ ມັນຈະກີ່ກະບອກ ເອົາສອງສາມກອງພັນເຂົ້າມາ ເຂົາຖະຫຼົ່ມໃສ່ແບບປິດລ້ອມໝົດທຸກທາງເດ້. ເອີ
ເພາະເຮົາຢູ່ຫ້ວຍເດ້
ເຮົາຢູ່ຫ້ວຍຢູ່ຫຼຸບ ແລ້ວທັງພູເຂົາອ້ອມ ແລ້ວພູເຂົາເຂົາຢູ່ໝົດເລີຍ ທະຫານເຂົາຢູ່ໝົດເລີຍ.
ເປັນຄືກົ້ນໝໍ້ຄ້າງນີ້ເດ້.
ເອີ ແບບກົ້ນໝໍ້ຄ້າງຫັ້ນແຫຼະ ອັນຊຸມເຮົາຢູ່ຫັ້ນນະ. ບໍ່ ມື້ນັ້ນທະຫານອອກທາງນອກຫຼາຍ ເຫຼືອແຕ່ຊຸມຂ້ອຍຢູ່ໝູ່ບ້ານ 10 ປາຍຄົນທະຫານນະໄດ໋. ເອີ ເຫຼືອນັ້ນເປັນປະຊາຊົນ. ຜູ້ນ້ອຍແກ້ວກໍໜີເມືອນອນ ໜີມານອນຢູ່ປ່າທຸກມື້ທຸກມື້. ມື້ນັ້ນຢູ່ສອງຜົວເມຍຕາຍເລີຍ ສອງຜົວເມຍ. ເອີ ເຮົາລະໄປເອົາດິນດາ ດິນດາວເຕັມນັ້ນເລີຍ.
ເຂົາມາຢູ່ຕໍ່ແຍ່ງກັບອັນດອຍ
ມາເຮົາ ຄອມມິວນິດຢູ່ຕິດກັບເຮົາເລີຍເດ້ ຢູ່ຕິດກັບເຮົາເລີຍເດ້. ເດີ ມາເດີ ມາເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ມາຈະມີຂີ້ໂມ້ໃຫ້ຟັງກໍໄດ້ ເລົ່າເລື່ອງລາວໃຫ້ຟັງກໍໄດ້. ມີເລື່ອງຫຼາຍທີ່ຈະເລົ່າໃຫ້ຟັງ ແຕ່ຫາບໍ່ກ້າເລົ່າ ຢ້ານເຂົາບໍ່ເຊື່ອເລື່ອງນັ້ນນະ ອີ່ຫຼີນະ. ເລື່ອງບາງເລື່ອງ ຄັນເຮົາເລົ່າໄປເຂົາຈະບໍ່ເຊື່ອ ຄັນບໍ່ມີພະຍານນະ. ເອີ ຄັນນ້ອຍແສງໄອໂອວາມາແຮງໂມ້ໝົດຄືນເຮົານັ້ນນະ.
ເຮັດໄຮ່ສອງຜົວເມຍແຫຼະ ກ່ຽວນຳປາຍ ເດັດເອົາຮວງເຂົ້າ.
ເຮັດໄຮ່ຫຼາຍບໍ່ຫຼາຍ ເອົາຊື່ເຖິງ.
ພໍ່ມັກເຮັດສວນເຮັດຫຍັງເດ້ ເວລາອັນນັ້ນ ໄປຢູ່ທີ່ອື່ນກໍຊຸມຂ້ອຍໄປ ອ້າຍຊຸມຂ້ອຍເຮັດຫຍັງກໍຄຸ້ມການທາງເນາະ ຮັບເໝົາຄຸ້ມການທາງຫັ້ນນະ ໄອ້ວ່າເປັນທະຫານຮັບຈ້າງຫັ້ນນະ ຄ້າຍໆກັບພວກແວັກເນີນີ້ແຫຼະ ເປັນທະຫານຮັບຈ້າງເລີຍຊຸມຂ້ອຍນີ້. ເອີ ຄຸ້ມຮັບຈ້າງສ້າງທາງຫັ້ນນະ ຫ້ວຍຫຼັກຫຼາຍ ດອຍຈີ ເຂົາຄໍ້ ແລ້ວກໍອັນ ອຸມຜາງ ຈັງຫວັດຕາກ. ເອີ ບາງບ່ອນເຂົາບໍ່ຈ່າຍເງິນກໍຫັກຫຼັງກໍຍຶດລົດ <laughs> ສະພາສະປີດແຫຼະ. ນີ້ໝາກກ້ວຍ ໝາກກ້ວຍ ມ່ວນໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາຮ້ອງເພງ ກິນເຂົ້າກິນພັນກັນຮ້ອງເພງບັດນີ້.
ຕອນນັ້ນຂ້ອຍຢູ່ອັນນັ້ນ ຂ້ອຍຢູ່ອັນນ່າ ດົມສັກ.
ໂອ້
ຂ້ອຍວ່າຊິໄປພູຄໍ້ຄືກັນ.
ເອີ ກໍໃກ້ໆກັນແຫຼະ ເຂົາກໍ ຂ້ອຍໄປໄດ້ສາມມື້ ເຂົາ ອ້າຍຂ້ອຍບອກສັ່ງຄົນໃຫ້ ຂ້ອຍເອົາລົງມາ ໄປອັນມື້ທຳແລກຫັ້ນ ທັງເຈັບທັງຕາຍເປັນກຶບເລີຍ.
ໃຫ້ຂ້ອຍວ່າຊິໄປພູຄໍ້.
ເຂົາຄໍ້ ເຂົາຄໍ້ຫັ້ນກໍໜັກຕະຫຼອດເລີຍ ຊັດກັນຄູ່ມື້ເລີຍຫັ້ນນະ. ນີ້ກໍເຫັນບໍ່ ປະຫວັດສາດຂອງໄທທີ່ເຂົາຂຽນຫັ້ນນະ ທີ່ວ່າລາວໄປຮັບຈ້າງອັນໄທລົບຫຍັງກໍພວກນີ້ ບໍ່ໄດ້ມີໃດ ມີແຕ່ທະຫານຫໍ້ໄດ້ນະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ລົງຊື່ໄດ້ນະ. ແຕ່ຈິງທະຫານລາວເຮົາຫຼາຍເດ້ ຄົນເກີດໃນຍຸກນັ້ນເຂົາຈະຮູ້ວ່າມີອັນພວກທຳງານກໍ່ສ້າງຫຍັງຫັ້ນນະ ເຂົາຈະຮູ້ວ່າມີທະຫານລາວໄວ້ຄຸ້ມກັນທາງໃຫ້ເຂົາ. ທີ່ຈິງຊຸມຂ້ອຍນະເປັນແພດແຄ່ຄຸ້ມກັນໄດ້ ແຕ່ເຂົາຄໍ້ເຂົາໃຫ້ຂຶ້ນແນວໜ້າເລີຍໄດ້ວ່າ. ຕອນນັ້ນກໍປະມານໄລ່ດຽວນີ້ 30 40 ປາຍປີແລ້ວເນາະ. ຖ້າ ໂອ້ ມາເດີ ມາເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ມາເດີ ຊິກິນກ່ອນແລ້ວນີ້. ມາເດີ ມາເດີ ບໍ່ມາ ອັນຄຸນຕານ້ອຍໃຈເດ້. ແນ່ງາມລະ ມີໃນຂອງອາຫານພື້ນເມືອງເທົ່ານັ້ນເຫັນບໍ່? ມາ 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 ບອກເຂົາພວກເລີກການຫັ້ນມາໄດ້ໄໝ? ໂທຫາໄອ້ແຊມ ວ່າຊິ
ສາວພິມກໍແທັກຫາຂ້ອຍ ຂ້ອຍໂທຫາຂ້ອຍ ຂ້ອຍ
ບອກ ໂອ້ ເຂົາຊຸມກັນຢູ່ບ່ອນອື່ນຊັ້ນນະ.
ເຂົາເຮັດພັນປາຍ.
ໂອ້ ຊັ້ນເຂົາບໍ່ມາຫາເຮົາລະຊັ້ນນະ ເຂົາມີບ່ອນເຕັ້ນບ່ອນມ່ວນບ່ອນເຮົາລະເດ້. ອັນນີ້ກໍນຳມາແຕ່ເທັກຊັສນີ້ ມາທ່ຽວນີ້ ມາຢູ່ພີ້ ມາຢູ່ ມາຢູ່ພີ້ລະ ມາຢູ່ເລີຍ ມາຢູ່ເລີຍນະ. ຄັບ ໂອ້ ໂອ້ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ແມ່ນາງເອີຍ. ໂອ້ ໃຫ້ໝູ່ບໍ່ມາກິນເຂົ້ານຳ.
ມາເດີ.
ອາກາດດີດີມື້ນີ້ນະ. ກະຕ່າຍກໍ
ອາຫານຫຼາຍລະ.
ກິນລະ ກິນ. ອັນແຄ່ນ້ຳພິກກະປິປະໄວ້ຂ້ອຍໄດ້ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດເຜັດຫຼາຍເດີ ເຜັດເດີ.
ບໍ່ ຕຳເອງໂລດ ຄັນບໍ່ເຜັດ.
ບໍ່ ບໍ່ເປັນ ບໍ່ເປັນ.
ມັນບໍ່ແຊບເນາະ ເຜັດເນາະ. ອັນນີ້ແຈ່ວນ້ຳປູກິນກັບໜໍ່ໄມ້ນີ້.
ນີ້ໆ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ ລຳໆ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ ນີ້.
ໜໍ່ໄມ້ມັນຢູ່ພຸ້ນມາດົງຫາ.
ກໍມັນມີຫຼາຍພັນ ມາ ເຂົ້າມາ ມາ ເຂົ້າມາ ມີສາມສີ່ຄົນເຮົານີ້ແຫຼະນີ້ ບັດນີ້ ມາເດີ ໃຜບໍ່ມາແລ້ວກໍແລ້ວ.
ແອມາກິນເຂົ້າບໍ່?
ກິນໄມ່ເຜັດ ໃຫ້ຮູ້ແນ່ ໄດ້ຈາກກັນ ເໝືອນຈາກກັນ 30-40 ປີແລ້ວ ມາພໍ້ກັນນີ້ແມ່ນ.
ໜຶ່ງ ສອງ.
ເພິ່ນກໍມາຢູ່ນີ້ແລ້ວເດີ ເພິ່ນມາຢູ່ນີ້ແລ້ວ ມາຊື້ເຮືອນນີ້ 5-6 ເດືອນ ເພິ່ນມາທຳງານ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ມາແວະຫາຄູ່ມື້ກໍໄດ້ນຳເອີຍ ໂທມາ ຄັນວ່ານ້ອງຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ທຳວຽກທຳງານນີ້ນີ້ເວງ.
ກິນ ກິນ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດການສອງຕາຍາຍ ມີແຕ່ເຂົ້າປ່າລາດົງ ມີແຕ່ສີ່ຫ້າຄົນກິນບັດນີ້. ນ້ຳລູກເຂີຍເຈົ້າອັນ ມາ 5-6 ເດືອນແລ້ວກໍໜີ ຫຼືວ່າ
ບໍ່
ແລ້ວເຮືອນກໍຂາຍຕໍ່ບັດນີ້ເນາະ. ອັນຄົນທຳງານບໍລິສັດບໍ່ນ້ຳມັນເປັນອັນນັ້ນນະ ບາງຄົນທຳ 6 ເດືອນ ພັກ 6 ເດືອນ.
ອໍ ຢູ່ນີ້
ຢູ່ນີ້ຢາ ບາງຄົນທຳ 2 ອາທິດ ແລ້ວພັກ 2 ອາທິດ ບາງຄົນກໍຢູ່ 3 ພັກ 1 ອາທິດ ແລ້ວແຕ່ພວກຕ້ອງການເງິນ.
ເອົາ ຕຳໝາກແຕງ ຕັກໃຫ້ເດີ ແຕ່ມືບໍ່ຍາວເດ້.
ນີ້ກໍກຳລັງຫາ ມາເຮັດໃບຊອງ.
ອັນນີ້ຢາກຫາງານທຳແບບທຳງານໜຶ່ງ ວັນໜຶ່ງລະພັກເດືອນໜຶ່ງ ວ່າເນາະ ເຂົາຈະຄັກຂະໜາດເນາະ.
แม่ผักกูดเหมาะๆ นี่ อันยังอันตอนเพชรตอนนี้ทำงาน
โอ้ แม่ลูกเถิง
ตอนผักกูดลำๆ นี่นะ ตอนนี้ทำงานนี่ นึกมาได้เนาะ อันโฮงงานจะไฟไหม้ บ่อยากทำงานไอ้ว่าขี้คร้าน นึกไปฮอดปานนั้นพุ้นน่ะ สมโฮงงานบริษัทเขาเจริญ
ไปหน้าเขาตัวเอง
ทำงานเพชรขาดบ่ทันการเกือบทุกมื้อไปการนั่นน่ะ บัดนี้ย้ายอันบริษัทมาอยู่ใกล้ๆ บ้านนั่น ประมาณ 5 นาทีขับรถ ก็ยังบ่ทันการอยู่อีก <laughs> เป็นตาหัว ขี้คร้านนะ
ใช่แน่ แต่ข่อยบ่มีโฮงงาน
<laughs> บ่ได้ว่า ปานนั้นบ่ไล่ออกได้ เขาไล่แต่ไม่กล้าบอก ไม่กล้าว่าเป็นหยังบ่ไล่ สมพรเขาว่า ซุมเจ้าเฮ็ดแบบสมพรได้บ่ เขาว่า บริษัทอันเพิ่นถามว่านะ
คันข่อยมีโฮงงานเลย สมพร ข่อยได้ยินลาวเว้าแนวนี้ ลาวไปสมัครงาน
บ่อยากเอา เข้าปุ๊บทำงานปั๊บได้ ข่อยเห็นว่าเป็นอันนี้ได้ อเมริกาเข้าทำงานเนาะ เข้า 6 โมงเช้า 7 โมงยังบ่ทำงาน
ไปเฮ็ดงานนั่น มื้อหนึ่งเพิ่นว่า อัน นึกให้โฮงงานเขาไฟไหม้ພຸ້ນแม่
<laughs> บ่อยากไปงานเด้
กะโพดโพเด้อ เงินว่าก็ได้
โฮงงานไฟไหม้ กินงานโฮงงานไฟไหม้
ก็ยังว่าคันเฮาเป็นเจ้าของโฮงงาน เฮาก็สิอยากรับ
ไปเท็กซัสเฮาก็มีแต่ไปกินแต่ปลานิลหั่นแหละ ปลานิลสด
ปลานิลเขาเผาแล้ว
เขาเผา ฮะ กินแต่ขี้มันน่ะลำ เหมาะถ้าขี้มันเฮา กินปลานิลท่านได้กินขี้มันเฮากินซ้ำ
เขาเผา เขาเผาอยู่นอก
หว่านแหน่ะเพชรเอ้ย ยกจนบ่ขึ้นหมดน่ะ เขาไปหน้าเฮาน่ะ จนได้ทิ่มแห แหน่ะ มันลากไปหั่นน่ะ มันถูกหลายโพด
ในสาบ่หรือจัง
ในหนอง หนองธรรมชาติ เลคหั่นแหละ ทะเลสาบหั่นแหละ บ่ได้เลี้ยงได๋ เขามันเป็น มันเกิดธรรมชาติน่ะ มันหลายโพด เขาอยากให้คนเอา มีเตื้อหนึ่งไฟฟ้าจนดับ มันไปตันท่อน้ำเขา
โอ้
เท็กซัสได้ ผักกูด ผักกูด ผักหยัง ผักบุ้งเขาก็บ่อยากให้ปลูกได้กันน่ะ ผิดกฎหมายได้หั่นน่ะ เท็กซัสหั่นใด เพราะว่ามันคนกินบ่ทันน่ะ มันออก ตะเบิดตะเบิดแล้ว บัดนี้น้ำนอกน้ำนองไปตันท่อน้ำเขาเด้ บ้านเฮาละใหญ่จะบ่ทัน ผักธรรมชาตินั่น ทางนี้แล้วมันออก คันมันออก ออกลำ มันคนกินบ่หลายเด้ อาหารนี่กินนะ
บ่แม่นไปเก็บแล้วน้อง
เก็บจะได้ก็บ่รอดนะ มันหลาย มันออก มัน คันเอาขึ้นรถนี่ยังบ่ได้เนาะ เขาว่าเนาะ เท็กซัสเนาะ เอาขึ้นไปยังเขายังถามว่าเขาย่านเอาไปปล่อยใส่หนอง ปลาก็คือกัน เฮาเอาหนองหนึ่งไปปล่อยใส่หนองหนึ่งก็ผิดกฎหมายนะ อยู่อเมริกานี่ มันทำลายระบบนิเวศเลย
มาเด้อ มากินผักกูด
มาเด้อ นี่ผักกูดน้ำนี่ นี่น้ำนี่มาแต่อันเซนต์แอน มาแต่เมืองเซนต์แอน เคยอยู่
กินผักกูด
มากินผักกูด คนลื้อ ลื้อ ลื้อ บ่ลื้อธรรมดา มันแม่นลื้อกะหล่อมเด้นี่ คนลื้อมันมีหลายลื้อได้
เฮาลื้อกะหล่อม
หล่อมกะหล่อมอะเนาะ เฮาเนาะ
กะหล่อม มันผักกะหล่อมก็บ่ได้ซื้อเลย
นะ มื้อนี้กินข้าวล้อมไทลื้อเด้อ มีแต่เพชรเป็นคนลาว
มาเด้อ กินข้าวเด้อ
เพชรอยู่เวียงจันทน์เนาะ เพชรเนาะ แม่นบ่
ปากเซ
ปากเซ โอ้ ปากเซ อยู่ทางใต้ โอ้ คันว่าคนไทใต้นี่เครียดนี่บ่ยิ้มเด้อ คนไทใต้นี่ใจดำเด้อพี่น้องเด้อ
คนลื้อนี่เครียดนี่
คนลื้อนี่หน้างอน คนลื้อ คนไทดำนี่หน้าผากสวดออกงอน หน้างอน มันมีไผมากินตวยนี่ เห็นบ่ ไทใต้ เอ้ย คนไทใต้บ่ค่อยกินเด้อ ผักกูดนี่เด้อ นี่ผักกูดนี่คนไทใต้บ่ค่อยกินได้นี่เนาะเพชรเนาะ กับไข่น้ำหั่นก็บ่อยากกินได้ คนไทใต้หั่นนะ เป็นบางคนฮู้จักได้หั่นน่ะ อาหารไทลื้อน่ะ
ไข่เต้าอยู่พี้มีได้เนาะ
มี บ่ไข่ เอาแต่เท็กซัสพุ้นแหละ เต้านั่นน่ะ
คือว่าจิชูจกเบ็ด คือว่าให้
มีเต้า เต้าแซ่บไหม หากเอายาก เย็นน้ำเย็น มันมีเป็นบางหนองที่กินแซ่บ บางหนองมันจะขม หนองที่พี่เขามาเนาะ แซ่บๆ เนาะ เฮ็ดเท่า Alaska นี่แหละ พี่เขามาขายนะ ป๊าด แซ่บบ่แซ่บนะ โน่นโน่นน่ะ มานั่งหายาก
แม่นน่ะ
เขาบ่บอกเขา คนที่ไหนเขาบ่บอกเขา
มันออกหนองออกน้ำตุนนะ
หนอง ไข่ออกน้ำไหล เท่ากับหนอง
สมพรยังขยันหมด
พอดีเบิดเนาะ คันบอกเบิดเนาะ
เรียบร้อย
คันบอกสมพรน่ะหมดเลย
อ่าฮะ เรียบร้อย
ฟังแล้วว่าแซ่บแซ่บ คันแนวนั้นน่ะหมดแหละ
บอกมากินข้าวสวย ตา ตา สบายดีไหม อันบอกว่ากินข้าวสวยก็จ่ม มันกินบ่หมดมื้อวานเด้ กินของกินเก่า อันใหม่ได้สองสามอย่าง ไปกินนั่งลงให้ วงบ่มาบ่
แขกหลายบ่อนเนาะ มีแขกบ้านใกล้
บอกมา เจ้ามาเฮ็ดกินช่วย เจ้าก็ว่าไปตลาด
ไปตลาด
กินแล้วไปร้องเพลงเด้อ ไปร้องเพลงอีกเด้อ ร้องเพลงให้ฟัง
แกงมื้อคืนนี่
เพชรไปร้องเพลงให้ฟังเด้อเพชรเด้อ
เราเริ่มว่า คันว่าแพ็คเอาใส่รถแล้ว มามีตำมักแตง
มื้อนั้นน่ะ อันไปปาร์ตี้เขาน่ะ เพชร
น้องขึ้นมาสองเทื่อเอือตาดำบ่แล้ว